อืมครับปลา บ่หมาน ซ้ำนี่ครับ ปิ้งหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ครับ ไม่ได้หลายก็ได้หน่อย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับสายล่าสายแดกอีกคือเก่าครับคลิปใดก็คือเก่าคลิปนั้นคลิปนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องวันนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องวันนี้เราสิพาพี่น้องลงน้ำนะครับผม เมื่อวานนี่ขึ้นโคกครับหาหน่อไม้มื้อนี้มาลงน้ำครับผมเนี่ยครับ น้ำห้วยลงห้วยครับมื้อนี้ว่าสิมาเอามองมากักแล้วก็มาตึกแหครับมื้อนี้พี่น้อง ว่าสิมาหากินข้าวปลานะครับพี่น้องไปครับพี่น้องติดตามกันครับผมเดี๋ยวสิไปลงกลางมองไว้กันเด้อครับพี่น้องไปเลยครับผมครับผม ได้กำลังลงกลางมองไว้ มองสี่เส้น มันเป็นน้องครับเป็นห้องห้องตัดไว้หน่อย ไฟมันล้น กลางมองไว้ก่อนเดี๋ยวสิตึกแหนะครับพี่น้อง กลางมองไว้สักข้าว ว่านเขาจะเอาไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยว่านเขาจะเอาบักแรงครับผม มันนี้มาตามไม่ฉี่เกาเขาเจ้ามันสิมานบ่ สิคือบ่ เป็นห่วย บรรยากาศ มันเครื่องอยู่แต่มันเครื่องน้ำมันเลิกบ่ครับ มันเครื่องน้ำมันเลิก บรรยากาศ บ้านเฮาครับ บรรยากาศสดชื่นบรรยากาศมัน บ่มีมลพิษ บรรยากาศ กลางมองแล้วก็ แหทื่นเล่นน้ำครับพี่น้อง พี่น้องครับกลางแล้วเหรอครับผม เดี๋ยวจะ ต้องไปเบิ่งไอ้มันตึกแห กลางตัดไว้ครับก็ตึกแหครับผม กลางไว้มองสี่เส้นพี่น้อง มองสี่เส้น เดี๋ยวนึงเทิงหมดเด้อ เดี๋ยวตารางเด้อ นี่ ปอมปุ๊บยุ่งยุ่งยวบพี่น้อง อืม ปลาขาวแม่ไข่ เนาะพี่น้อง ปลาขาว ปลดบ่ได้ครับพี่น้องอืมตัวนึง แม่งามไม่ดีพี่น้อง นะ นี่ครับ เป็นดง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 เลยพี่น้อง ยกให้เบิ่งกันซื้อครับปลดบ่ได้ แล้วจังไรปลด เดี๋ยวจังไรปลด
มันอยู่หันละอย่าโดดเด้อนั่งดี
อะไรปวดพี่น้อง
ก้อนหินตกลง
เดี๋ยวกูจ่อกับปลาคออยู่นี่ก็
ปานปวด
หนังมันหลุยแล้วเนาะ
มันท่านถ่ายเป็นจอบประคอง
โอ้
ดึกกับพี่น้อง
แล้วก็ปลากระแยงเท่านั้น
พ่อ ออกมานี่อ่ะ นี่ว่านี่
ความที่ยุ่มยุ่มยุ่ม
ใส่ใส่
นะความ
ฟอร์มยุบๆดิ
เออ โอ้ยมันเป็นหน้าตาเนี่ย
คูณตกอะไรอยู่ข้างในป่ะผม
บอกตรงไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นไหมมันอยู่นี่หรอ
งั้นดิ
โอ้มา
เอ
มา
เบิ่ง
็นดี เยอะเยอะ
ตัวงามตัวงาม
งามไม่ดีวะพี่น้อง นี่ เฮ้ยงามไม่ดี
พ่อบอกว่ามีเนื้อบ่
มองสีเส้นเลย
สีเส้นสอง้
เฮ ย
ยุ่มยับยุ่มยับ
ยุบยับปล่อยไว้ปล่อยไว้ก่อนพยายาม
ไป ไปไล่ปลาข้างในไปห่อไป
พ่อบอกว่ามีเนื้อ
ระวังเด้อยังเหยียบนั่นเด้อ
ไปไล่ข้างทางไปให้พ่อไป
พี่พ่อบอกว่ามีเนื้อ เอาวะ เอาสร้างเอาวะบอกว่ามีเนื้อ
บ้านแง้มถือบ้านแง้มถือไปหลังบ้านแง้มให้
อืม เดี๋ยวนี้ดีเดี๋ยวนี้ดีอย่าลงไปเด้อจ้าพี่ขึ้นว่างเทิงพี่ เห็นอยู่พี่ อย่าลงไปหมองมองอ่ะข้างพุ่น ต้องมุดเข้าไปไว้มุดเข้าไป
มันหูแล้วว่ามันอยู่ไหนป่ามันอยู่ในเพิ่ม
นี่ละ มันเป็นเทอมอยู่นี่ละ
มันอยู่ในเนี่ย เขาต้องเขาต้องยืนอยู่ไอ้ ปลามันออกมา
อืมพี่น้องเอ้ายาม เขายกเบิ้งเห็นอยู่สามสี่ตัวพี่น้อง
ว่าปลาแง่งตอดมือกู
ออกมาออกมาปากกระแยงออกมา
ปลาแง่งตอด่
นี ที่เขายกพอแล้วครับพี่น้องอันนี้เขาจะปลดตัวงามพี่น้องงามเลย
ปลายังมาตอดมือแมงนี่เลียดออกเลยวะ
ไข่เต็มท้อง
เลือดตีนขึ้นกระออก
ไปปิ้ง
อืม
เอาเต็มเลย
อืม
นั่นนั่นนั่นโดนแล้วโดนแล้ว
เมียไปแล้ว
เฮีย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 เอ้ย อืม มันคัก <laughs>
ตรงนี้วะ
น้ำลึกปะล่ะ
หอย
มึงนี่มันเลย
หอยแตก
ลึก
จนเลยฝนตกไป คือระบาดในป่าย่างขึ้นมานี่ ก็เป็นผักได้หมดเลย มันพักน้ำได้หมดเลย
ว้าหอย หอยแตก
ตุ้มไปเฮ็ดปลาเฮีย
นั่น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 
โอ้นี่บอก โอ้ยบ่เห็นเนาะ
<laughs> โอ้ย ได้จักได้หลายตัวยี่สิบตัวแล้วงามงามจริงไหม
ปลาแม่งหลุดสองตัวแล้วดิ้นดิ้นเออ
ข้างใต้เขาเจ้าผมดิ
บ่ทันได้บ่ทันได้ไป
อืม
เอาหนีซะก่อน
นี่นี่นี่ครับเอาน้ำก้อนหินนี่ใส่น้ำก้อนหินนี่ต้องโขดหน้าไฟนี่
เอา
นี่แท้
มือพุ่น
ไหน
โอ้ยขึ้นนี่หุ่นไม่ไหว หุ่น
พอคืนนี้พุ่นโอ้รักตีเลยวะ
ทิ้งแต่ก็ดึง
เก็บแล้วครับพี่น้อง บ่หมานบ่หมาน
มันมันบ่อนอยู่นั่นเด้
กำลังกู้ครับผม
กูคือป่าตุเลย
บ่หมานกำลังกู้ บ่หมานพี่น้อง กลับแล้วครับ ฝนสิมาแล้ว นี่จะได้ไปใส่เบ็ดเงี้ยเขียดต่ออยู่ครับผม เอ้ยบ่หมานเลยมันนี่ นี่ครับปลา บ่หมาน ซ้ำนี่ครับ ปิ้งหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ครับ ไม่ได้หลายก็ได้หน่อย หนึ่งปิ้งหนึ่งปิ้งหนึ่งปลาขาว ปลาขาวปลากด ไข่แห้ง อุ้ยอุ้ย มาถือจักตัวเลย นี่เหนียวมีแล้ว
มีแต่ปลาคอย
มองไงมองสีเส้น มาถือ อ่าครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน ซ้ำนี่ครับผม พอได้หลาย ตอนกับพ่อได้กินอยู่ครับผม เอาละครับผมถ้ามาก็อย่าลืมกดติดตามช่องสาราสายแดกเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ